หมอน่ะไม่อ้อย
เอามาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับกำลังคัด
หมอน่ะบ่ได้เลือกได้เขาไปเล่นซื่อๆ
แยกอึ่ง
บ่อันนั้นบ่ว่าใส่น้ำ
ได้นั่น บ่เลือกซะก่อน
กำลังคัดแยกอึ่งอยู่นะครับเอาเอาโสกันค่อยๆถ่ายคลิปไปพี่น้องก่อน
ช่างมันเต้นมันจัดอยู่ ตัวมันอันนี้ มาอีก
เนี่ยเดี๋ยวบอกพี่น้องก่อนครับตัวนี้คือคัดไข่ออกมานะครับนี่ประมาณนี่ตัวนี้ก็สิไข่เบิด สุโตตัวบ่ไข่เอามาพี่ครับพี่น้องพี่ตัวบ่ไข่คัดออกมาต่างหากแล้วอันนั้นคือตัวนี้กำลังสิรวม
มันยังใครไงอืม
ไข่
เอามาพี่ตัวไข่
โอ้มันเต้นสูงค่ะ
นะครับอึ่งคัดไข่บาทนี้นะครับพี่น้องเพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่อ๋อมันใหญ่ในเทละบาทนี่เอา
แม่
เสียวตัวไข่เส้นนี้บัด
เออเออเอาเลือกลงเลยใหญ่
น่ะไปแล้วนะ
เบาๆเด็กๆเบาๆ
น่ะไปแล้วนะ
เอาไปแล้วใส่กระสอบมันหยังหน่อย
ตายไว้ดอก
เท่ออก
ใส่กระสอบใส่กระสอบขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาต้นบ่ไข่เอากระสอบ
เออตัวบ่ไข่ใส่กระสอบเอา ตัวไข่คัดออกมาต่างหากคัดมันเลยกันระวังขึ้นมามันแบบมักเต้นออก โอ้ไข่หลายอยู่พี่น้องนะครับฝนตกแห้งได้เมื่อคืนนี่ นี่ไข่อยู่ได้นี่ดำๆนี่
มันมันดำนั้นมีเบิ่นละไข่
นี่ อึ่งเผาไข่คัดออก กูน่ะบางทีล่ะป๊าดตัวนี้แห้งคัก อืม
เนี่ยสมกี่ตัวข่อยแล้ว
นี่ตัวมันไข่เฮาคัดออกมานี่แม่นเบิดแล้วนี่ ไข่หลายกว่าบ่ไข่อยู่ดอกงวดนี่บางส่ง แต่ว่าตัวบ่ไข่ก็สิขายอีกราคาหนึ่งนะพี่น้องเด้อตัวไข่เฮาก็ขายราคาหนึ่ง นะครับตัวไข่นี่ก็
พวก
โลละสี่ร้อยนะครับเนาะอึ่งไข่นะครับอึ่งไข่ล้วนๆนะครับพี่น้องโลละสี่ร้อยเด้อครับเด้อนี่นี่นี่ นะครับ ใส่น้ำบ่ได้เพิ่นว่ามันสิอันนี้คันใส่น้ำมันสิไข่ออกว่าซั่นก็เลยบ่ทันใส่น้ำ นี่เห็นบ่อู้ยเป่งอยู่นี่ยายเอ้ย ตัวบ่ไข่ใส่สอบขึ้นไว้เนาะ ยังอีกสองสามสอบงงอักเอาเอาออกละพุ่นไม่ใช่ร่อง <laughs> ไม่ใช่ร่องออกแล้ว <laughs>
ไปเปิดปากกระสอบแล้วน่ะ
อึ่ง
โอ้ยนี่แม่
อึ่งคู่มือนี่สลาดเนาะ
ไตออกแล้วเจ้าเพื่อบ่ได้แล้ว
หัวดีเนาะ เอาหัวดี
บ่คืออึ่งตะกี้
อืม ไข่ล้วนๆ
คือตะกี้ปงไปใส่กับอยู่หันบ่
เออ
อันนี้ก็ไข่นี่ไข่แดงนี่
เอามาถึงมาก่อน
เนี่ย
ตัวนี้เจ็ด
แต่ว่าเนี่ยเห็นบ่ขนาดน้อยยังไข่เลย
เอาไว้ในเด้อนั่นอันอ้อยเอาไปปิ้งนั่นนั่น
นี่ครับตัวไข่ล้วนๆพี่น้องบัดนี้โอ้ย
มันเจ๋งกันได้นั่น นี่เด้ออ้อยของโตนี่
อันนี้ไข่ล้วนๆมานี่เลย
เป็นจังไดมื้อนั่น
สิได้หลายโลอยู่ดอกครับพี่น้องโอ้ยเสียงห้องครับทีบเลยบัด มาคัดออกมา สั่งมาโรดพี่น้องสั่งมาโรดเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับอยากได้อึ่งไข่บ่หรืออยากได้อึ่งบ่ไข่นะครับเฮาสามารถส่งให้ได้เบิดอึ่งบ่ไข่กะกิโลละสองร้อยห้าสิบนะครับอึ่งไข่นี่กิโลละสี่ร้อยเด้อพี่น้องเด้อไข่ล้วนๆนะครับกิโลละสี่ร้อยนะครับเนาะ นะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งส่งให้พร้อมทางไกลทางไกลสั่งมาเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปที่สอบให้เพื่อนอีกก่อน นี่เด้ปุ้ยหน่อย ว้าว
เอาใส่ของโต
โอ้น่ะ เปียดเปียดเลยตัวนี้
เอา หมอนี่มันตายเขาบ่ให้เอา
ตัวมันตายเอาออกเด้อ
เขาบ่ให้เอาตายแล้ว
ตัวมันตายเอาออกครับตัวมันตายเอาออกเออมันตายไปใส่หมอ
ตัวไม่ใช่หมอ ตัวไม่ใช่หมอ เอายังไปพีบ่ถึงญาติมันบ่ตาย
ตัวมันตายเอาออกมันจังสิบ่มีกิน
มันบ่ตายโอ้เนี่ย
นี่นี่นี่เผาเผาเผานี่อึ่งเผา
เฮ็ดซีพี อาร์ บ่ ปั๊ม
กำลังปั๊มหัวใจอยู่
ปั๊มหัวใจมันขึ้นมา
ตัวน้อยๆกับไข่ได้อลังโตนั่น
มันอายุมันหลายแล้ว
ฝนตกแห้งอีหลีเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ๋ยอยู่บ้านโอ้ยว่ะ
น้ำบ่มีอยู่ห้องก็ยังมี
เอามันหัวแต่ตกเทื่อเดียวเนาะมันหัวแต่เหิมมาซ้ำว่ะ
โอ้ยที่ มาอ้อย
หัวแต่แห้งรอบแรก
เจ้าสิเลือกเจ้าก็เลือกที่หลานเจ้าจะบายเหรียญซื่อๆนะ
ตัวนั้นก็ไข่บ่นั่น เลือกเลือกย่ายเลือกช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวจะมาเทอีกจักสอบสองสอบอยู่นี่
อีร่องมันสิมาเบิ่งไว้ให้บักเอ็มพุ่นในหั่น
เบิ่งซื่อๆจังได๋เดี๋ยวนี้
โอ้เอาเบิงเบิง
คือสิอดได้ว่ามันข่อยอดบ่ได้
อีร่องมันสิมาเบิ่งให้บักเอ็มเอาดินทรายใส่
คันบ่ใครเอาถิ่มนี่นี่ เออเอาดินี่ใคร
เลือกไว้ให้ลูกชายบ่ยาย
เอาดินทรายใส่ได้อีร่องอีหยองมาแล้วมากัน
โอ้เอามามาสัน
นี่แนม นี่เด้นี่มันแบบจังซี่บ่มีตายนี่
นี่ อึ่งไข่ร่วนๆเลยเราคัดออกมาให้พี่น้องเลย
ตายดอกค่ะมันเต้นเป็นปานนี่
อย่าใส่น้ำ
ห้าม
เอาแต่ขี้ดินทรายใส่
ห้ามมันถึกน้ำ
ซุ่มๆอืม
อืม มันไข่อยู่ลังโตกับไข่แบบนี้แต่ว่าไข่เต็มท้องนะคือแบบจังสี่พี่น้อง
ใส่ถิ่มใส่กระสอบ
นี่ไข่เต็มท้องเลยนะ
เอาตัวมันขนาดสิ่งที่เข่ง
เผาๆเลยครับพี่น้องครับนี่
อีก
อืม เอา ล่างล่างก่อนเนาะเขาจังแพ็กเนาะ
ใช่
เออล่าง
มันต้องเอาน้ำล้างซะก่อนนี่มันจังสิบ่แหย่ขี้ดินทราย จังเอามาใส่ถุง
เกี่ยวแซ่บ
นะครับจังเอาลงถังฟิตไว้นะครับ
เป็นเป็นคือสิม่วนเนาะ
ส่งเป็นมันบ่วิดโคราชออกตายเบิดเน่าถิ่มซ้ำแห้งบ่ได้กินซ้ำ
มันคือสิม่วนวะอยู่ในตู้
โอเคโอเค
คันเฮาบ่
นี่ต้องไข่อีกแล้ว
บ่แช่เย็นหรือบ่แพ็คไว้นี่แห้งเรียบร้อยเสร็จ บ่ทันได้ฮอดโคราชซ้ำตายเบิดแล้วเพื่อสิฮอดกรุงเทพเพื่อสิฮอดโอ้ยนี่แหมคือบ่มีผู้ใดเห็นไข่เต็มท้องอยู่นี่
ตัวใหญ่ๆนี่ก็บอก
นี่
นี่
ไข่ไข่
นี่ไข่ไข่เต็มท้อง
ไข่อืม
อืม
ไข่ไข่
ม้วนขนาดใบเอื้องนี่
<laughs>
นุ่มมือค่ะ
ตัวมันใหญ่ก็มันก็ไข่ลังโตก็ไข่ใหญ่อยู่เด้
นี่ไข่อยู่
นี่ เสียดายซีนมันบ่แม่นหยังดอก
มามามา
เนี่ย
อุ้ย
นี่เด้นี่เด้
อุ้ยอย่าปากที่แหละ
สูลงมาเด้อสูลง มันนี่เอาแบบ
ตกลงมาโลดลูกผู้ใดก็ดีขึ้นไปเรียนทั้งเฮียนข่อยนะ
มากล้าแล้ว
<laughs> มามามา
เอาตัวบ่ไข่แบบนี้ตัวไข่แบบนี้ มันใส่น้ำแล้วมันแล่นหนี
ก็สิประมาณ หกสิบโลสิได้ตัวไข่อยู่บางสามสิบนี่ละเดี๋ยวไปยกมาอีกก่อน เอาเอามาอีกหกสิบโลได้เนี่ยเอามาใหม่นี่
โล วิ่งไทยได้ซาสองเว้ย
ขัดขัดออกมันได้บ่หลายบันไดดอก
ไปแม่ใจให้อยู่บ่ล่ะ
กูเอิ้น
เอาขัดขัดขัด
แต่กูมาผลมันบ่มานำมัน
ตัวนี้อึ่งไข่เนาะตัวนี้เนาะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
บาดมันแล่นมา
ไข่ดีเหรอนะ
ๆยังอีกสองสอบสามสอบได้นี่ยังมัดไว้อยู่นี่เจ้าแม่นเบิดได้นี่
โอ้ย
<laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกก็ได้กบตัวหนึ่งกับอึ่งไข่ตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ เอาไปขังไว้เฮือนยายไหมพุ่น ได้กบตัวบางใหญ่นางยางไปเอ้าวว่ะเอาไข่ออกละยายไข่มันออก
เอามันอยู่บนไหนมันมา
ไฟคือออก
ขนาดบ่ทันได้ถือกน้ำเนาะ
ว่าก็แม่นถึงน้ำแห้งโอ้
อ้าวมันยังมาโยนบ่ถือกระตาแต่นี่ก็ดี
มันอ่อนแต่แหละอยู่
ห้อยพี่ออกดิ
ออกก็บ่อยู่ เนี่ยมันค่าอีหยังเย็น
ถังน้ำแข็งถังน้ำแข็ง
บ่ทันได้ล้างบ่จะเอาใส่
แล้วละบ่ทั้งนั้นสิไปลงอีกได้นี่
ยังยังยัง
ยังบ่ทันแล้ว
ควรพิจารณา
แน่ไตออกมาเลยได้บาทนี่
ยังว่าแนวนั่นนะ
เอาเอาตัวนี้เอาโอ้ยายยายยายอย่าบอกอย่าบอกดูคนเนี่ย
นี่นี่นี่
เออเทตัวนั้นออกก่อนเนาะ ตัวนี้
อ้อยอ้อย
ตัวนี้ตัวผู้เป็นว่านี่
ใช้ตัวผู้นั่น
ตัวผู้ในกระสอบนี่
อึ่งบ่ไข่เนาะตัวนี้เนาะมาใส่น้ำกันซะ
นี่นี่ตัวบ่ไข่นี่มา
อืมเอาลงมาสิมัดไว้มันแล้วซะ
อ่ะ
เอาแต่ตัวไข่มันมาขัดเฮา
นี่แบบนี้นี่บ่มี กูขังจนจ้อยพุ่น
ตัวใหญ่เด้นี่
ฮะ
ไปทางจนจอย
นี่อันเออ
อึ่งบ่ไข่
บ่แซ่บ
จนจ้อยตัวมันบ่ได้กินว่าผู้ที่เอาไปนั่นดำดำมือสองมือโอ้ย
ก็จริงแต่ว่ามันตัวใหญ่
พี่เตี้ยว่าอยากกินต้มอึ่งแม่ไข่
เนี่ย หมายถึงว่ามันบ่ไข่ก็ยาแต่มันตัวใหญ่นะนะพี่น้องนี่นะครับอึ่งเนื้อมันซะ
กูสิแพกไปให้ติ
อึ่งเนื้อล้วนๆเลย
เอาตัวแพกน่ะให้มัน ได้เรื่อง
โอ้ยตัวใหญ่งามครับน้องใหญ่เนาะเต็มฝ่ามือเลยแต่ละตัวไข่
บอกเจ้าได้
อุ้ยพุ่นนะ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 
ไข่โอ้ย
กินตัวเดียวนี่เองเป่ง
นี่ไหม ตัวเดียวก็เองเปียงเลยพุ่นน่ะไข่เอ้าตัวนั้น
แม่นบอก มันย่านบอก
แล้วจะไปล้างน้ำจังแพ็กบาดในเฮา
เอาไปล้างน้ำคายมันก็ออกตัว
โอ
โอ้ยข้าวเดีย้ว
ยใหญ่นี่ก็ดี
เฮ็ดมานี่โดนแล้ว
เว้ยจะแม่นสอเว้ย
ว่ามันเล็กหน่อยเว้ยบาทนี่
ว่ามันเด็กหน่อยว่าสันทั้งนี้ก็ดีเอา
เขาถ่ายคลิปอยู่เขาบอก
ให้กันแล้วเด้ผู้เฒ่าก็ดีบาดนี้
เออบ่ได้ลวก
ได้อีกแล้วตัวนั้นนะแม่
แข็งเลย
กินไข่ซ้ำโอ้ย
ตัวนี้อึ่งพิเศษบ่ตัวนี้ อึ่งเหย้าอึ่งตายอึ่งพิเศษ
เรื่องพิเศษด้วยนั่น
อืม
ตั้มซี่พี่อาบ่คืนแล้ว
เอา
โอ้ย
บ่ไข่
ตัวนั้นไข่เด้อตัวนั้นเด้ออย่าลืมเด้อสอบขาวนะไข่
ไข่
พอมันสิตาย
บ่แดดตาก
ตัวนี้ก็ไข่บ่แม่นบ่นี่
มันแข็ง
ไข่นี่
นี่ไหม
ไข่
เออเอาลงน้ำกันก่อนสิมัดไว้เดี๋ยวบัดนี้บัดนั้นเฮาจังเฮ็ดเทื่อเดียวเออไข่เด้นั่น
จื้อไว้ได้จื้อไว้ได้ที่ข้าเลือกเด้อ สิได้ไปล้างให้มันแล้ว
เอาลงรถใหญ่
จื้อไว้ตัวเลือกแล้ว
มาแก้สอบนี่อีกบัดนี่
เสียชีวิต
เลือกออกแล้วยายเอ้ยตัวไข่เอาออกมาเออ มันทับกันอยู่หันขอยานมันตายก่อนยังว่าฟ้าออกมาเดี๋ยวนี้
หน่อยๆ
เอาแกะอีกบัดนี่
บ่ยากดอกบ่เทื่อเฮาเช้าน้ำเฮาก็เห็น
อืม
บ่แม่นเช้าน้ำแล้วก็อันนี้
โอ้ทางนี้แห่งคักกระสอบนี่นั่นเห็นว่าจับมาไข่โหลด
โอ้ไข่แล้วไข่แล้ว
เออ เออซุ่มอึ่งพิเศษมาพี่อึ่งพิเศษ
เห็นคนอยู่บาดท่านั้นมันก็จะได้เลือกเอา
อันนี้ไข่คัดออกมานี่
ไข่อีหลีอีโหล
นี่
โอ้อ้าว
ว่าบอกบักปิ้งนั่นใส่จงมาให้กินที่เกีย
เหลือสองสอบ
บ่ได้กิน
ตัวนั้นบ่ไข่นะสัมยาลองเอามาผิดแล้วตัวใดมันไข่ อันนี้ก็ไข่
จะแลกว่านเห็น
โอ้ทั้งเทิงไปแห้งหลายตัวนี้บ่ทันได้ร่วมน้ำมูอยู่ อันนี้ไข่ล้วนๆบ่ โอ้จะไปใส่ใส่กระสอบไปใส่หมูกันนะขออย่ามันออกเลยแล้วจะไปล้างน้ำนี่แห้งรวดรวดเลยพี่น้องเอ้ยไข่คักๆเลยครับตัวนี้
เอากูก็ยังว่าอวยไปบัดนี้แหละว่าสิถามมาบ้าน
ว่าปานน่ะเว้าน้ำยายตีว่าซั่นเพราะว่าแม่นเรานั่งอยู่
เหลือมมงมงอยู่นี่ นะครับพุ่นอ่ะโอ้พลิกขึ้นมาเต็มท้องเลยไข่ เอาคัดไข่นะพี่น้องเด้อคัดไข่เด้อตัวนี้โลละสี่ร้อยนะครับ ไข่ลวดลวดเลยนะครับบ่ผิดหวังรอบนี้นะครับไข่เต็มท้องสู้โตเลย นะครับนี่นี่ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตัวใดบ่ไข่เฮาก็ขายอีกราคาหนึ่งสองร้อยห้าสิบ นะครับตัวบ่ไข่ก็สองร้อยห้าสิบตัวไข่ก็สี่ร้อยนะครับเนาะต่อหนึ่งกิโลนะครับเวลาส่งก็ อัดใส่กล่องโฟมน้ำแข็งทับไปนะครับเนาะ นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลทักมาพี่น้องครับ กรุงเทพปริมณฑลนะครับระยองชลบุรีนะครับสั่งมาโหลดพี่น้องนะครับพร้อมส่ง นะครับเนาะบ่มีปลายทางเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดปลายทางเด้อครับเด้อจันรอยเฮ็ดแบบโอนเอานะครับเนาะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากได้อึ่งไข่
อึ่งยางตัวนี้
นะครับรอบนี้นะสิเป็นรอบสุดท้ายอีหลีแหละล่ะเพราะว่า ขัดผ่านนี่ไปก็สิบ่ไข่แล้วอึ่งมันก็สิไข่ออกเบิดแล้วว่าซั่นซะ นะครับ <coughs> อ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวคัดอึ่งไข่นะครับพร้อมส่งให้พี่น้องก่อนบาทนี่เอาลุยลุยเฮายืงยางยืงยางเต็มทีบเลยมื้อนี้จวดจวด